าวเรามาอยู่กับรถ dump เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆดูสิมีกี่คันหนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดห้าคันนะคะ รถกำลังวิ่งโว้ไปแล้วครับไปแล้วเราจะไปขนของเล่นกันนะครับวันนี้ดูนะครับว่าจะมีของเล่นอะไรมาบ้างเพื่อนๆก็คอยดูกันนะครับนี่เลย นี่ครับเรามาอยู่กับกองของเล่นเยอะแยะเลย นี่เรามาเปิดของเล่นที่อยู่ในตะกร้า กับชิ้นแรกเลยดีกว่าเราจะขนขึ้นรถ ดัมของเรา ตัวนี้เป็นเจ้า dinosaur ไทรเซราทอปส์ นี่ และตัวที่อยู่ในนี้มันคือ เจ้า dinosaur แบรคิโอซอรัส โอ้ อ่าครับขนขึ้นรถ ต่อไปครับ นี่เป็นเจ้าสุนัข สีเหลืองโอ้โอ้ นี่ จะวิ่งประมาณนี้นะครับ และที่อยู่ด้านในนี้คือ เฮ้ยเจ้าทรานอสนะครับ เทพแห่งสงครามนั่นเอง ต่อไปครับ นี่คือเจ้าปลาฉลามแบบชนถอย เมกาโลดอน โอ้ เอาละครับขนขึ้นรถคันนี้ ต่อไปอยู่นี้คืออะไร ว้าวดูสิครับนี่คือเจ้าม้า เฮ้ย แต่มันวิ่งไม่ได้นะครับบนสนามหญ้า เออเราเอามันขึ้นบนนี้อ่ามาสุ่ม มาสุ่มนะครับสักสีหนึ่ง เอาอะไรดี เอาเจ้าที่อยู่บนสไปเดอร์แมนนี่ดีกว่า กับเจ้าสีเขียวโห เราได้สองตัวเลยนะครับเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นเสือ นี่ อันนี้เป็นม้าโอ้เฮ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่คือของเล่นรถบังคับโห ดูสิครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันในคลิปหน้าเราขนไปเปิดที่บ้านกันดีกว่า โอเค ไปครับเดินทางกันต่อ